สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนเอ็นแบบหน้างานของผมนะฮะ ในการใช้หัวกะโหลกเก็บเอ็นแบบนี้นะครับ เตรียมประแจมาฮะ ประแจที่เรามีความถนัดเป็นพิเศษนะครับ ช่วยในการถอดที่ง่ายขึ้นนะ เตรียมมาเลยครับ ครับ เข้าประแจแล้วก็ขันออกนะฮะ ตามถนัดนะครับ โอเคนะ แล้วก็ตรวจดูความสมบูรณ์ประกับแฮนด์ต่างๆน็อต คราบดินทราย คราบเศษหญ้าต่างๆ กำจัดออกให้หมดให้สะอาดนะครับ แบบนี้นะฮะ ครับ กำจัดเคลียร์ เคลียร์เอ็นชุดเดิมออกให้หมดเลยฮะ เหลือเอ็นเท่านี้ครับผม ทิ้งก็เท่านี้เองฮะ ทุกรอบนะครับ จะทิ้งเอ็นไม่เยอะ ใส่ถุงมือหนังนะครับ ถุงมือผ้าก็ได้ครับ ในช่างก็ค่อนข้างที่จะเร่งรีบหน่อยครับช่วงเช้านะครับ เตรียมเครื่องฮะเข้าตัดเก็บเอ็นออกมาฮะ เอ็นตัวนี้ใช้สอง อ่า สามมิลนะครับผม สามมิลนะฮะ หญ้าค่อนข้างเหนียวนะครับ ใช้เอ็นเล็ก เส้นเล็กลงมาหน่อยครับ ในการตัดก็จะง่ายขึ้นนะฮะ ง่ายขึ้น เพราะมีความคมนะครับ เอ็นเป็นเส้นเหลี่ยมนะครับ เส้นเหลี่ยม ขนาดสามมิลนะฮะ ตัวนี้นะครับ ปล่อยไม่เยอะครับวันนี้ เอ็น เศษ เอ็น ที่เราตัดทิ้งทิ้งไว้นะครับ เอามาใช้ก่อนนะครับ จริงๆขดได้เยอะนะฮะ สามมิลนี้ขดได้ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ ตัวนี้น่าจะมาสักสองเมตรได้มั้งนะครับ ที่ปล่อยออกมาครับ หาตำแหน่งรูสอดนะครับ มันจะมีเสาตรงกลางนะ ให้สอดซ้ายขวานะครับ อย่างละเส้นนะฮะ จะทำการเหลื่อมหรือไม่เหลื่อมก็ได้นะครับ ในการสอดได้หมดนะฮะ สุดท้ายเราต้องมาตัดเอ็นหาอยู่ดีนะครับ นี่ฮะ ทำการหักให้เกิดรอยแบบนี้นะครับ กระตุกเข้าไปฮะ แล้วก็ขดเข้าไปใน ใน ในร่องมันเลยฮะ เข้าไป ป้อนไปช้าๆครับ นะฮะ มือที่เราถนัดแล้วก็ป้อนนะครับ มือที่ไม่ถนัดแล้วก็กดเอ็นเข้านะครับ ผมถนัดขวานะครับ จนครบนะฮะ จนสุด เจอตำแหน่งเส้นแรกนะครับ แล้วก็สอดออกไปเลยฮะ ตำแหน่งต่อมาแล้วก็เตรียมนะครับ พอสอดออกได้ครบสองฝั่งแล้วนะฮะ ทำการเช็คระยะให้ดีนะครับ ในการตัด ช่างจะทำการดึงก่อนสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันเกิดระยะที่ใกล้เคียงกับของจริงนะครับ เวลามันเกิดแรงเหวี่ยง ครับ ตัดเมื่อเท่ากันแล้วก็เรียบร้อยฮะ นี่ครับสมบูรณ์ฮะ จริงๆเรามีสำรองไว้เลยได้ได้เลยนะครับ ซื้อมาขดไว้เลยฮะ สามจุดห้า หรือ สาม มิลเนี่ยแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่สไตล์การทำงานนะฮะ จะได้เร็วกว่านี้นะครับ ถอดปุ๊บเปลี่ยนเหมือนแมกกาซีนครับ บรรจุกระสุนเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปฮะ ที่ที่เครื่องของเรานะครับ ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยฮะ ใช้เวลาไม่นานครับในการใส่เอ็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามีความชำนาญแล้วก็จะไวขึ้นมากเลยนะครับผม ผมลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ